เออ
ตอนนี้เราอยู่กลางสระบัวนะครับ
สระบัวที่ไหนสระบัวที่ไหน
ยิ่งใหญ่มาก สกลครับ หนองหาน
แนะนำหน่อยสิเรามาอยู่ไหนที่ตรงนี้
อยู่กลางนี่ครับบัวประหลาด
บัวประหลาดนะครับตัวนี้
หรือชาวบ้านเรียกว่าบก
ระหว่างบัวที่เรียกว่าประหลาดและกับคนที่อยู่ข้างๆเนี่ยอะไรประหลาดกว่ากันครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันใช่ไหมฮะ
คนประหลาดมั้งครับ
อ๋อคนประหลาดใช่ไหมครับ
อ่า
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
คนที่ถ่ายก็ประหลาดเหมือนกันนะครับ
คนที่ถ่ายหน้าตาดีนะครับแต่ว่าไม่นิยมที่จะ
อ๋อ โงเห้งดีมากเลยนะครับตอนนี้นี่
ออกกล้องเฉยๆนะครับ
โงเห้งดีมากเลยครับคุณถ่ายนะครับโงเห้งดีมากเลย
ครับ ตอนนี้มีคนกัดแล้วนะครับมีอะไรมากัดคนถ่ายเลยรู้สึกไงบ้างครับที่ได้มาทำงานที่นี่ครับที่โลตัสเนี่ยครับ
ครับก็ดีนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้เงินเดือนหรือเปล่า
อ๋อล่ะ
เขาตัดหญ้าหรือเปล่านะครับมาดูนี่ก็คือสะพาน ตรงนี้นี่ สะพานโบราณ สร้างจากหินนะครับศิลาแลงทั้งนั้นเลย ยอดมาก
โอ้ยผ่าน
ความแข็งแกร่งแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรตัดกัน ไม่รู้จริงๆนะครับ
แต่รู้จริงๆใช่ไหม
มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะครับมีที่เดียวใน
ถ้างั้น ถ้าอยากรู้ไหมครับ
โลก อะไรครับ
อยากรู้ความจริงไหมครับ เราต้องไปถามคนโบราณนะคนโบราณอยู่ฝั่งนู้น
โบราณ
ตามไปสักพักหนึ่ง
อายุนะฮะเราหาคนสร้างนะครับ
เออ ต้องดูคนสร้างคนโบราณนะครับ
อย่ามาเลยนะเรา
คนโบราณครับ คนโบราณฐานะนี่แหละคนโบราณ อ๋อนี่ไงเจอคนโบราณแล้ว
เจ้าถิ่นนะครับ
โบราณวัตถุ สมัยศตวรรษที่16